ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดร.ยุ้ยได้เล่าให้เราฟังถึงกลไกในการพิทักษ์เซลล์สมองจากความเสื่อมไม่ว่าจะเป็นจากอนุมูลอิสระหรือจากสารพิษ ที่สัตว์ทดลองได้รับประทานเข้าไปรวมทั้งโอกาสที่การรับประทานโคคิวเทนอย่างสม่ำเสมออาจนำไปสู่การป้องกัน การเกิดโรคพาร์กินสันรวมถึงการชะลอการรักษาพาร์กินสันที่เป็นแล้วด้วยนะคะคือใครที่เป็นโรคพาร์กินสันแล้วเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ด้วยไม่ให้เป็นมากขึ้นไปอีกนะคะทีนี้ คุณยุ้ยเนี่ยบอกเสมอว่ากล่าวถึงสารอีกตัวหนึ่งคือเมล็ดองุ่น แล้วก็ยังกล่าวถึงสารอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันปลา ค่ะโคคิวเทนเนี่ย กินอย่าให้ขาดนะคะพี่ว่าเป็นสารอาหารที่จำเป็นมากๆเลยแต่ว่าถ้าเราจะมารวมกันกับเมล็ดองุ่นกับน้ำมันปลาด้วยเนี่ย
รวมเม็ดกันไม่ได้คือรวมได้แต่ว่าปริมาณที่เราใช้อะยุ้ยใช้เยอะยุ้ยก็เลยแยกเม็ด
แยกเม็ดนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็ควรจะใช้ทั้ง3ตัวเนี่ย
ค่ะ ใช่
เป็นตัวที่ช่วยเรื่องโรคบำบัดโรคได้ด้วยใช่ไหมคะ
ยุ้ยจะเรียกมันว่าสมองหัวใจไตค่ะเมล็ดองุ่น
สมองหัวใจไต
น้ำมันปลาโคคิวเทนแอลคานิทีนอย่างนี้
ค่ะ
ดร.บิลและคณะค่ะซึ่งเป็นผู้ริเริ่มงานวิจัยแล้วก็สนใจเรื่องโคคิวเทนกับสมองเป็นอย่างยิ่งเขาพบว่าระดับพลังงานที่ลดลงในสมองส่วนที่เรียกว่า substantia nigra ค่ะซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวในคนไข้พาร์กินสันเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างมากกับระดับโคคิวเทนในร่างกายค่ะพวกเขาได้ทำการทดลองต่อในหนูทดลองเขาให้ยาหนูค่ะเป็นยาที่ทำลายระบบประสาทที่ชื่อ MPTP ค่ะซึ่งจะทำให้หนูมีอาการเหมือนคนที่เป็นพาร์กินสัน
อ๋อ
เขาแบ่งหนูออกเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มทดลองได้รับโคคิวเทนอย่างต่อเนื่องก่อนจะได้รับยาที่ทำลายระบบประสาทที่ชื่อ MPTP เป็นเวลา5สัปดาห์ค่ะกินก่อน5สัปดาห์แล้วได้ยาส่วนกลุ่มยาหลอกเนี่ย ก็เหมือนกับไม่ได้อะไรอยู่ก็ได้ยาทำลายสมองไปเลยปรากฏว่าหนูที่กินโคคิวเทนไปก่อนเป็นเวลา5สัปดาห์เนี่ยมีความเสียหายของการผลิตสารสื่อประสาทโดปามีนน้อยกว่าหนูที่ได้รับยาหลอก
ค่ะอันนี้ในหนูนะคะคุณผู้ชมคะ เป็นการทดลองในหนูคือหนูกินโคคิวเทนไปก่อน5สัปดาห์เป็นเวลา5สัปดาห์
ใช่ ค่ะ
พอได้รับยาที่ทำลายระบบประสาทเข้าไปทำให้เป็นพาร์กินสัน
อืม
กลับไม่เป็นเพราะว่า ได้
ความเสียหายของสารสื่อประสาทที่โดปามีนไม่ตกก็ไม่เป็น
ทาน ไม่ตกก็ไม่เป็นนะคะคืออันนี้แบบสุดยอดเลยนะคะกับการทดลองตรงนี้ค่ะอันนี้ต้องถามเรื่องสำคัญแล้วล่ะค่ะว่ามันมีงานวิจัยที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหมคะเอาในคนเลยอะค่ะ
ใช่ เอาในคนเลยนะ
เอาในคนเพราะเมื่อกี้ในหนูแล้วเราทราบแล้วนะคะ
ตอบเลยดร.
ตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะ
บิวน่าจะรู้จักกับพี่นะ ดร.บิวและคณะทดลองต่อในคนค่ะ
อ๋อ
ก็อาจจะมีจะเขาเรียกวิธีคิดคล้ายๆกันนะในเซลล์ในสัตว์ในคน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเป็นการทดสอบในคนไข้พาร์กินสันค่ะที่ได้รับโคคิวเทนแต่ว่าดร.บิวใช้ขนาดที่สูงค่ะคือโคคิวเทน600มิลลิกรัมต่อวันเท่ากับ ubiquinol mix ของไทยทำ6เม็ดต่อวันค่ะพบว่าสามารถไปฟื้นฟูการผลิตพลังงานในเซลล์ได้จนเกือบเท่าระดับปกติแต่เขาก็พูดว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะที่ต้องมีการวิจัยค้นคว้าต่อประมาณนี้แหละ
ค่ะคือในแง่ของการรักษานะคะพี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นไปได้ที่จะใช้ขนาดรับประทานที่สูงแต่ถ้าเรากินเพื่อป้องกันล่ะคะ มันก็ควรเหมือนกัน
ถ้ากินเพื่อป้องกันนะยุ้ยก็จะชอบโมเดลที่กินไปก่อน5สัปดาห์แล้วได้ยาที่ทำลายระบบประสาทคือถ้าเราแปลว่าโคคิวเทนเนี่ยถ้าเกิดระบบประสาทหรือสมองเราถูกกระตุ้นให้ตื่นเต้นเนี่ยโคคิวเทนนี่จะเป็นตัวเดียวเลยที่กินเพื่อป้องกันได้
ค่ะ
ที่ออกฤทธิ์ได้ในเชิงว่าไม่ให้สมองเป็นอันตรายเพราะระดับพลังงานไม่ตก
ค่ะอย่างดร. ค่ะอย่างดร.บอกนะคะว่ากินในเชิงป้องกันมันก็เราก็สนับสนุนนะคะอยากให้ทานกันนะคะก็อย่างที่เรารวบกันเมื่อกี้นะคะว่าเป็นสมองหัวใจไตมันดีกับทุกส่วนเลยแบบนี้นะคะเซลล์ทุกเซลล์ของเราก็ต้องใช้โคคิวเทนในกระบวนการหายใจเพื่อผลิตพลังงานภายในเซลล์อย่างนี้เราต้องมากินกันแล้วล่ะค่ะโคคิวเทนต้องกินกันเป็นประจำนะคะที่บริษัทไทยทำนี่มีหลายสูตรเลยนะคะสูตรผสมน้ำมันรำข้าวก็เป็นสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับ หัวใจอันนี้ก็เราก็เหมาะกับหัวใจนะคะ
เหมาะจะอยู่ในกระเป๋า
ค่ะเหมาะอยู่ในกระเป๋า
มันเคี้ยวง่าย
เหมาะอยู่ใกล้ๆตัวนะคะเพราะมันเคี้ยวได้แล้วก็ยังมีสูตรน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคัดโมเลกุล
เหมาะกับ ketogenic
ไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรา
ฮะ
มีภาพให้ดูนะคะ ผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคัดโมเลกุล
เป็นสายกลาง
เหมาะกับการที่จะเพิ่มการเผาผลาญค่ะเป็นโมเลกุลสายกลางนะคะแล้วยังมีสูตรยูบิควินอลด้วยอีกค่ะเรามีหลายสูตรอย่างที่บอกนะคะยูบิควินอลเนี่ยผสมในน้ำมันมะกอกเข้มข้น
ก็คือ ubiquinol หนึ่งเม็ดเท่ากับโคคิวเทนปกติอะ3
นั่นนะคะเพราะฉะนั้น
เพื่อให้ไม่ต้องกินเยอะ
เลือกได้เลยนะคะคือบางทีถ้าเราทานตัวโคคิวเทนในน้ำมันอันนี้
ค่ะ
อาจจะแบบมีโคคิวเทน
สมมติเขาให้กินอันนี้
3 เม็ด
สมมติเขากิน600มิลลิกรัมใช่ป่ะ
ค่ะ
600มิลลิกรัมที่เขาเอามารักษาเนี่ยเม็ดหนึ่ง30มิลลิกรัม
แต่ถ้าไปกินยูบิควินอล เม็ดเดียว
ก็จะเหลือ ยูบิควินอล6 เม็ดต่อวัน
อุ้ยตายยูบิควินอล6 เม็ด
ถ้าเกิดกินโคคิวเทนอย่างเงี้ยก็ต้องกิน 18 เม็ด
อ๋อถ้าอันนี้ค่ะ
มัน1ต่อ 3ถ้าในโดส 600 มิลลิกรัมก็กินยูบิควินอล6 เม็ด
มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณยุ้ยมีอะไรจะเพิ่มเติมบอก ก็
จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยของโคคิวเทนในเรื่องสมองเยอะเลยค่ะตั้งแต่โรคฮันติงตันแล้วก็มีโคคิวเทนในอัลไซเมอร์ชื่อคนเจอ
ชื่อเพราะเชียว
แล้วก็เรื่องของโคคิวเทนใน stroke ค่ะแต่วันนี้ก็อาจจะได้แค่พาร์กินสันก่อนนะ
ค่ะก็โคคิวเทนมีประโยชน์ต่อสมองมากมายจริงๆนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะและช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ค่ะเรายังแจกอยู่นะคะอันนี้เลยคือ
ลำไยต้องลำพูน
ลำไยต้องลำพูนหริภุญชัยนะคะ
ลำไยต้องไทยทำ
ลำไยต้องไทยทำนะคะเราได้รับรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองผลิตภัณฑ์โลก ITE ลอนดอนปี 2021 2021 นะคะมาแจกทุกออเดอร์ด้วยนะคะก็กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่
202 ใช่
JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top